สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ป้ามีออเดอร์นะ ที่จะต้องไปส่งให้กับลูกค้าในพื้นที่นะคะ ป้าจะแพ็คใส่แพ็คเกจแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการแพ็คของป้ากันเลยค่ะ รอบนี้ป้าได้ออเดอร์เป็นบราวนี่หน้านูเทลล่านะคะทุกคน ป้าใช้พิมพ์ขนาด 1 ปอนด์ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ป้าทำเสร็จแล้วเนี่ย อันนี้คือนำออกจากตู้เย็นแล้วนะคะ แช่ขั้นต่ำอย่างน้อยเนี่ยนะคะสำหรับป้านะ 2 ชั่วโมงค่ะ ให้มันเซ็ตตัวมากๆนะคะ แล้วจากนั้นก็ใช้มีดที่ปลายแหลมก็ได้ หรือจะเป็นแบบที่ป้าใช้ก็ได้ หรือจะเป็นสเปตูล่าขนาดเล็กก็ได้นะคะ ค่อยๆแซะนะคะ จากประสบการณ์ของป้า บางครั้งแซะไปแล้วมันเบี้ยว แล้วมันก็จะไปตัดไปโดนเนื้อของบราวนี่ของเรานะคะ เมื่อเราแซะเค้กออกจากพิมพ์ได้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม ป้าก็จะทำการแกะออกจากพิมพ์ตัวนี้เลย ป้าใช้เป็นพิมพ์แบบถอดก้นเนาะ ก็ดันขึ้นมาเลยค่ะ สวยงามไหมคะ หนักมากนะ ถือเนี่ย และทุกคนคะ เห็นแผ่นที่เป็นวงกลมที่อยู่บนพื้นโต๊ะไหม เป็นไอเทมเด็ดของป้าเลย ซึ่งป้าเนี่ยเพิ่งจะมาบรรลุ <laughs> ว่ามันทำอะไร ป้าซื้อจากไดโซค่ะทุกคนเมื่อหลายปีที่แล้ว คิดว่าเอามาแบบเป็นเขียงแบบนิ่มๆแบบสามารถงอแล้วก็เทลงภาชนะอะไรก็ได้อะไรแบบเนี้ย ป้าก็เอามานั่งมองๆเล็งๆ อ๋อ นี่มันเป็นที่ตัดเค้กด้วยนี่นะ <laughs> จากนั้นก็เป็นอุปกรณ์ประจำตัวของป้าเลย ป้ามีอยู่แผ่นนี้แผ่นเดียวเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ป้ายังคิดว่าที่ไดโซอาจจะยังมีอยู่นะทุกคน เอาละค่ะ ป้าก็ได้ทำการแกะแผ่นรองอบออกไปจากตัวบราวนี่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นำมาวางตรงกึ่งกลางของวงกลมที่เขามีในแผ่นให้นะ นี่จ้าเขาจะมี center ให้นะ เราก็ปรับให้ลายของเราเนี่ยตรงกับ center ที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ลงมีดเลยค่ะ ตัดลงไปเลยค่ะ ป้านะพยายามจะตัดให้มันพอดีสวยงามก็ทำไม่เคยได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะดูง่ายไหมคะทุกคน เราก็แค่วางมีดให้ตรงตามตำแหน่งที่เขาเขียนเลข8 เพราะเราต้องการที่จะตัด 8 ชิ้น ได้4แล้วค่ะ แล้วก็ตัดอย่างเงี้ยค่ะ ไปจนครบ8เลยค่ะ ประเด็นคือตอนนี้ที่ไดโซยังมีขายอยู่หรือเปล่านี่แหละ แล้วก็ป้าก็ไม่รู้ว่าใน Shopee จะมีไหมใน Lazada หรืออะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าปรากฏว่าคนที่ตาสายตาเอียงๆแบบป้าเนี่ยมีไอ้แผ่นเนี้ยช่วยเนี่ยมันทำงานเร็วขึ้นเยอะเลยนะคะ แล้วก็ดูสวยงามด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะทำการนำตัวบราวนี่นะคะ ใส่แพ็กเกจค่ะ นี่คือกล่องใส่อาหารนะคะ เดี๋ยวป้าจะเขียนรายละเอียดให้ว่าป้าซื้อมาเท่าไหร่นะคะ ขนาดเท่าไหร่ เผื่อใครสนใจอยากจะนำตัวนี้ไปใช้ ป้าก็ต้องขอบคุณไอเดียดีๆจากน้องๆนะคะ ที่รู้จักกันก็คอยส่งไอเดียดีๆมาให้อยู่เรื่อยๆนะ นี่แหละค่ะเรียกว่ามิตรภาพหาได้ที่หน้าเตาอบจริงๆค่ะ สำหรับการแพ็คต่อชิ้นนะคะ ป้าก็ใช้กระดาษเป็นถ้วยกระดาษจีบนะคะ เบอร์ C4737 นะคะ เขาจะขายเป็นแพ็คแพ็คละประมาณ 200 บาทค่ะ ถ้วยกระดาษเขาดูเป็นทรงสวยงามนะคะ ป้าชอบมากนะคะ เอาล่ะ มาดูเนื้อของเค้กของเราแล้วรู้สึกอยากทานกันหรือเปล่าทุกคน จากนั้นก็นำลงถ้วยกระดาษจีบกันเลยนะคะสำหรับการแพ็คลงไซส์ของกล่องคราฟแบบนี้นะคะ แนะนำว่านะคะให้วางชิ้นเค้กนะคะ ตรงด้านสามเหลี่ยมด้านเล็กเนี่ยนะคะ ให้ชนกับขอบของถ้วยกระดาษเลย เพราะว่าชิ้นเค้กเนี่ยมันจะพอดีกับกล่องมากๆนะคะ ถ้าเราแพ็คเลยขอบกระดาษมาหรือว่าเหลือพื้นที่เยอะเกินไปเวลาลงกล่องแบบนี้จะลงยากมากค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ แล้วก็เนื้อเค้กเขาจะอยู่แน่นเลยค่ะ ไม่ขยับเลยนะคะ ถือว่าเป็นแพ็คเกจที่พอดีพอดีเลยค่ะทุกคน ก็เอาเป็นไอเดียให้กับทุกคนนะคะ ที่ทำบราวนี่นะคะ ไม่ว่าจะทำขายหรือจะทำไปให้ใครนะ ลองทำกันดูค่ะ นี่ป้าก็จะแพ็คปิดฝาให้ดูนะคะ ตอนนี้ป้าเนี่ยขาดเรื่องเดียวจริงๆ ก็คือเรื่องของสติกเกอร์ค่ะทุกคน แล้วก็ตัวตกแต่งกล่องให้มันดูสวยงามดูมีราคามากขึ้นนะคะ เนี่ยตรงกลางเนี่ยน่าติดหรือว่าเป็นสายคาดก็ดีนะคะทุกคน ก็นำมาแบ่งปันกันต่อนะคะ ข้อมูลดีๆ แล้วก็ไอเดียดีๆในการแพ็คค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ชมมาจนจบคลิปค่ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งๆให้ป้าด้วยนะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ